สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะลูกในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราเนาะจะมาฝึกการเขียนแสดงวิธีทำหรือหาคำตอบแบบแนวตั้งต่อนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการลบแบบมีการกระจาย ใช้หลักการเดียวกับที่เราเคยเขียนผ่านมาเลยลูกทุกข้ออย่าลืมเขียนคำว่าวิธีทำนะคะ และส่วนบรรทัดสุดท้ายก็คือคำตอบ ตอบตอบเปลี่ยนตัวเลขที่เราหาได้ จากตัวเลขฮินดูอาราบิกให้กลายเป็นตัวเลขไทย เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปดูใบงานของเรากันเลยค่ะ มาดูกันเลยลูก สำหรับใบงานวันนี้นะคะ จะเป็นการลบแบบมีการกระจาย โดยใบงานส่วนนี้นะคะ จะเป็นรูป Angry Bird ใช่ไหมลูก มีทั้งหมด 6 กรอบสี่เหลี่ยมก็คือมี 6 ข้อนะคะ ซึ่งการลบแบบมีการกระจายก็คือเราต้องไปยืมนะ ซึ่งหลักหน่วยเนี่ยจะลบกันไม่ได้ ตัวน้อยลบตัวมากไม่ได้ เราจึงต้องไปกระจายไปยืมจากหลัก10มานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูออยเนี่ยจะพาเด็กๆทำร่วมกันในคลิป 2 ข้อ ที่เหลือ 4 ข้อเด็กๆไปฝึกทำเอง และทุกข้อห้ามลืมเขียนวิธีทำแล้วก็คำว่าตอบเด็ดขาดเลยนะคะ ซึ่งครูออยเขียนมาไว้แล้ว แต่ในใบงานของเด็กๆยังไม่มี เพราะฉะนั้นต้องเขียนลงไปด้วยเนาะ เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ที่ข้อที่ 1 สิ่งที่โจทย์ให้มาคือตัวเลขดังนี้ ข้อที่ 1 นะคะ ให้ตัวเลข 43 ลบกับ 14 ซึ่งเวลาเรานำมาเขียน 43 มาก่อน 43 เป็นตัวตั้ง อ่ะ ครูออยก็เขียน 43 เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายลบ เราเรียกว่าตัวลบ ซึ่งโจทย์ให้มาคือเลขอะไรลูก คือเลข 14 ก็เติม 14 และวันนี้โจทย์ใบงานนะคะ เป็นการลบก็คือเครื่องหมายลบเนาะลูกเนาะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการหาคำตอบโดยการลบ ระหว่างนี้เดี๋ยวครูออยจะขีดเส้นใต้ในส่วนของตัวลบ แล้วก็ในส่วนของคำตอบเอาไว้รอ นักเรียนช่วยกันดูซิว่าหลักหน่วยนะคะ ที่ 3 เนี่ยลบ 4 สามารถลบกันได้หรือไม่อ่ะ เดี๋ยวครูออยจะถามว่าลบได้หรือไม่นะคะ เด็กๆดูช่วยครูออยสิลูก 3ลบ4ได้ไหม 3 ตัวน้อยลบ4ตัวที่มากกว่าได้ไหมลูก นักเรียนนะคะมีเงิน3บาท จะซื้อขนมห่อละ4บาทได้ไหม เด็กๆคิดว่าได้ไหม ไม่ได้นะ จะต้องไปยืมนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย3ลบ4ไม่ได้ต้องไปยืม ซึ่งยืมก็ไปยืมจากหลัก10ก็คือยืมที่เลข4เลข4นะคะ ถูกยืมไป1ก็เหลือเลขอะไรลูก เหลือเลข3จากนั้นนะคะในส่วนของหลักหน่วยเรามี3อยู่แล้วนะ แล้วรับมาอีก1 10 1 10กับ3หน่วยหมายถึง10บวก3ได้10อะไรลูก10บวก3ได้เท่าไหร่คะ ได้13เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ตัวเลขขึ้นมาใหม่แล้วนะ โอเคไหม ตอนนี้เราได้ตัวเลขมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเรามาหาที่หลักหน่วยก่อน จะไม่ใช่เลข3แล้วนะ จะกลายเป็น13แล้วนะ เพราะว่าไปยืมมา13ลบ4นักเรียนลูกเอา4ไว้ในใจ นับไปอีกเท่าไหร่ถึงจะได้13 4แล้ว5 6 7 8 9 10 11 12 13เพราะฉะนั้นนับไปอีก9นิ้วนะคะ เติมเลข9ลงไป จากนั้นในส่วนของหลัก10จะไม่ใช่เลข4แล้วนะลูก เพราะว่าแบ่งให้ ไปแล้วนะคะ หักออกไปแล้วก็จะเหลือเพียงแค่เลข3 3ลบออก1ชูขึ้นมา3หักออก1เหลือ2นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้43ลบ14คำตอบที่ได้คือ29และบรรทัดตอบตอบนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของตัวเลขไทยก็คือ29มีเลข2กับเลขอะไรลูก เลข2กับเลข9นะคะ เรามาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง โจทย์กำหนดให้ว่า61ลบ22 61ลบ22นะคะ เรามาตั้งโจทย์กันก่อน เพราะฉะนั้นตัวที่มาก่อนเลยก็คือตัวตั้งซึ่งคือเลข61จากนั้นนะคะ ตัวเลขที่อยู่หลังเครื่องหมายลบ เราเรียกว่าตัวลบ คือเลขอะไรลูก คือเลข22ก็มีเลข2กับเลขอะไรคะ กับเลข2หลังจากนั้นนักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายลบเด็ดขาดเลย เพราะเราหาคำตอบการลบ ระหว่างนี้เดี๋ยวครูออยจะขีดเส้นใต้ด้วยสีแดงรอนะคะ นักเรียนช่วยดูซิว่าในส่วนของหลักหน่วย1ตัวน้อยลบ2ตัวที่มากกว่าได้หรือไม่หาดูช่วยครูออย เดี๋ยวครูออยขีดเส้นใต้รอนะคะ 1 ตัวน้อยลบ 2 ตัวที่มากกว่าได้หรือไม่เด็กๆคิดว่าอย่างไรลูกได้หรือไม่ได้จ๊ะ ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นจะต้องทำการไปอะไรลูกต้องไปยืมนะคะโดย1เนี่ยลบ2ไม่ได้แล้วก็ไปยืมจากหลัก10คือเลข6 6ถูกยืมไป1เหลือเท่าไหร่ลูกเหลือ5ส่วนในหลักหน่วยนะคะ11เนาะเพราะว่าเกิดจาก1ในหลักหน่วยบวกกับ10ที่รับมากลายเป็น11นะคะ จากนั้นเด็กๆลูก2ลบ2นับไปอีกเท่าไหร่จะได้11นับไปอีกเท่าไหร่คะ2แล้ว3 4 5 6 7 8 9 10 11นับไปอีก9ถัดมาหลัก10ค่ะ5ลบ2ก็คือ2อยู่ในใจนับไปอีกเท่าไหร่จะได้5 2แล้ว3 4 5นับไปอีก3นิ้วนะคะ ได้คำตอบแล้ว ข้อนี้คำตอบคือ39ก็จะมีเลข3กับเลขอะไรลูก กับเลข9นะคะเด็กๆลองไปฝึกทำดูอย่าลืมว่าแต่ละข้อแต่ละกรอบสี่เหลี่ยมนั้นเราจะต้องเขียนวิธีทำเขียนตอบแล้วก็ขีดเส้นใต้เหมือนกับตัวอย่างที่เราเคยทำมาแล้วและสำหรับตัวเลขที่เป็นตัวบวกหรือตัวลบและคำตอบนะคะนักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้เด็ดขาดถ้าเป็นตัวบวกหรือตัวลบขีดเส้นใต้เส้นเดียวแต่ถ้าเป็นคำตอบที่เราหาจากการบวกหรือการลบขีดเส้นใต้2เส้นนะลูกนะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากใบงานด้วยนะคะไปทำให้เรียบร้อยเนาะแล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ